ชีพจรยังไม่เต้นเหมือนเดิมเลยนะครับ คุณประถมการ
ยังไงเขาก็รู้อยู่ดีว่าคุณแอบเข้ามาที่ เอาของไปคืนมาซะ ถ้ายังไม่อยากตาย
แล้วทำไมนายถึงอยากจะเจอฉันล่ะ
มีหลายอย่างที่ผมอยากถามคุณ
อะไรล่ะ
ตอนผมเป็นเด็ก ผมเป็นเด็กแบบไหนเหรอ ทำไมพ่อถึงเรียกผมว่าเป็นปีศาจ ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้เหตุผลเรื่องพวกนี้ดีนะ
นายน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วนะ
คุณเอาตัวมีนาไปทำไม คุณทำแบบนี้กับครอบครัวผมทำไม
ที่ฉันทำไป ก็เพราะอยากช่วยนาย นายต้องขอบคุณฉันนะ
ผมต้องขอบคุณคุณ ที่คุณฆ่าพ่อผมเหรอ
คนเลวอยากทำดี ผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้นะครับ
ทุกครั้งที่คุณหวังดีกับใคร มันก็มักจะจบลงแบบนี้ตลอด คุณไม่สังเกตบ้างเลยเหรอ?
ทุกอย่างที่คุณทำกับผม มันทำลายชีวิตผม
ตอนนั้นนายยังเด็กมาก นายยังดูไม่ออกหรอกว่าน้องชายนายเป็นคนยังไง
มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ ถ้าผมได้มีโอกาสดูแลน้องชายผมด้วยตัวผมเอง มีนาจะไม่เป็นคนแบบนี้
นายคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ?
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
คุณก็รู้ว่าผมพูดถึงเรื่องอะไร ผมจะให้โอกาสคุณแค่ครั้งเดียว เพราะเห็นแก่พี่ชายผม คืนมา
ถ้าคุณเห็นแก่พี่คุณน่ะ ฉันขอร้องคุณเรื่องหนึ่งได้ไหม คุณช่วยพี่คุณกับช่วยฉัน เรามาช่วยจับปฐมกาลเข้าคุกกันให้ได้ ไม่ใช่เพื่อฉันกับพี่คุณนะ แต่เพื่อตัวคุณเองด้วย
นายถ่วงเวลาของฉันมามากพอแล้ว
ผมยังคุยไม่จบ
ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่มาคุยอะไรทั้งนั้น ถ้านายยังยื้อฉันไว้นาน ทุกอย่างมันจะแย่กว่านี้ ไว้เราค่อยคุยกันนะ
ผมก็รู้แล้วเหมือนกัน ว่าพี่ไม่ได้ทิ้งผมไป
อืม
ทำไมต้องโกหก ทำไมต้องหลอกผมมาตั้งยี่สิบปี
ฉันคิดว่าถ้านายอยู่กับพี่ในตอนนั้นเนี่ย นายจะต้องทำชีวิตพี่นายพังแน่ๆ ตอนแรกเนี่ย ฉันไม่ได้คิดจะพานายมาหรอก
มีผู้ร้ายอยู่ในบ้าน อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย